อีสานโพลครับเขาก็ทำโพลเนอะนักการเมืองแห่งปีอันดับ1คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ครับเดาไม่ผิดเลยนะอันดับ2คุณแพทองธารและอันดับ3คุณเศรษฐาทวีสินก็เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่าคะแนนความนิยมของ คนที่ชื่นชอบก็ยังคงเป็นคุณพิธาอยู่ไม่เสื่อมคลายครับโดยอันดับ1ห่างจากอันดับ2เยอะมากนะคุณพิธาได้ไปถึง 34% ส่วนคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยได้ไป 15% ครับคุณเศรษฐาได้ไป 9.5 ในส่วนของบริษัทและก็หน่วยงานรัฐวิสาหกิจเพื่อสังคมแห่งปีปตท.ได้ไปครับตามด้วยมูลนิธิกระจกเงา นักร้องชายแห่งปีเนี่ยคุณมนแคนแก่นคูณครับได้ไป 31.1 เนาะทิ้งห่างคุณก้องห้วยไร่อย่างไม่ติดฝุ่นนักร้องหญิงแห่งปีครับคุณต่ายอรไทยผู้ประกาศข่าวชายครับคุณสรยุทธสุทัศนจินดาครับ 32.5% แล้วก็ฝ่ายหญิงก็คุณไบรท์ครับในส่วนของพระเอกแห่งปีครับแน่นอนครับเป็นใครไปไม่ได้ครับณเดชน์คุกิมิยะครับส่วนนางเอกแห่งปีก็เป็นคุณเบลล่าครับอันนี้ก็ สุดๆแล้วคุณเบลล่าปีนี้ปีทองมากนะกวาดพรีเซนเตอร์สนั่น นักเคลื่อนไหวเพื่อสังคมแห่งปีครับคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ได้ไปครับตามมาด้วยคุณบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีและคุณรังสิมันต์โรมในส่วนของสถานีโทรทัศน์แห่งปีครับช่อง3ช่อง7และช่องไทยรัฐครับส่วนเว็บไซต์นะครับแล้วก็หนังสือพิมพ์เนี่ยไทยรัฐได้ไปครับตามด้วยมติชนและเดลินิวส์ส่วนวงดนตรีแล้วก็คณะหมอลำตามด้วยคณะลิเกแห่งปีเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับคณะระเบียบวาทศิลป์อันนี้เลิศจริงสนุกสุดๆได้ไป 20.1% ครับแล้วก็ ปฐมบันเทิงศิลป์ครับแล้วก็คณะสาวน้อยเพชรบ้านแพง ก็ถูกใจใครบ้างครับแล้วก็ตรงกับความคิดของท่านหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับ